หลวงปู่เปลี่ยนส่งกระแสจิตตรวจดูชีวิตโลกหลังความตายของคนที่ทำบุญ หลวงปู่เปลี่ยนปัญญาปทีโป พระอริยสงฆ์แห่งวัดป่าอรัญญวิเวก จังหวัดเชียงใหม่ ท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่แหวนสุจินโนและหลวงปู่ตื้ออจลธัมโม ท่านเป็นพระสงฆ์อีกรูปหนึ่งในประเทศไทย ที่มีเรื่องราวเกี่ยวข้องเยอะมากกับสิ่งลึกลับ อย่างบรรดาพวกกายทิพย์ทั้งหลาย ซึ่งเรื่องราวเหล่านี้ได้ถูกบันทึกไว้ในประวัติของท่าน แอดมินจึงขอหยิบยกเอามาเล่าให้เพื่อนๆได้รับฟังกัน จะได้รู้ว่าสิ่งเหล่านี้นั้นมีอยู่จริงๆ ผู้ที่ท่านตาดีท่านก็ได้รู้ได้เห็นอยู่เป็นปกติของท่านมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว เราเราท่านท่านถ้าอยากรู้อยากเห็นแบบจะจะจังๆเหมือนอย่างท่าน ก็ทำให้ได้อย่างท่านก็สิ้นเรื่อง ของมันมีอยู่แล้ว ยังไงยังไงก็เห็นได้อยู่วันยังค่ำนั่นแหละ ถ้าทำถึงนะ ทีนี้มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า หลวงปู่เปลี่ยนปัญญาปทีโป ท่านมีความต้องการอยากจะให้ญาติโยมชาวบ้าน มีกำลังใจในการทำบุญสุนทานและประพฤติปฏิบัติธรรม ท่านจึงคิดที่จะใช้ญาณรู้ญาณเห็นของท่าน ตรวจดูโลกหลังความตายของผู้ที่ตายไปแล้ว ว่าหลังจากเขาตายไปแล้ว บุญกุศลที่เขาทำไว้ตอนมีชีวิตอยู่ ได้ส่งผลให้แก่เขาอย่างไรบ้าง เมื่อท่านได้ตรวจเช็คดูจนได้รู้ได้เห็นแล้วท่านก็นำมาบอกมาเล่าให้ญาติโยมผู้เป็นลูกศิษย์ลูกหาฟังว่า วันหนึ่งท่านได้ส่งกระแสจิตไปดูลูกสาวที่ป่วยตายของแม่บัวใส ซึ่งเป็นโยมอุปถากวัด ปรากฏว่าได้เห็นยานลำหนึ่งลอยมาจอดเทียบอยู่หน้าบ้านแม่บัวใส มีที่นั่งในยานสองแถวแถวละสามที่นั่ง มีคนที่นั่งมาแล้วห้าคน ท่านได้เห็นลูกสาวของแม่บัวใส ซึ่งเพิ่งตายลง ได้เดินขึ้นไปนั่งเป็นคนที่หกแล้วยานลำนั้นก็ลอยขึ้นไปเรื่อยๆ จนถึงหอปราสาทหลังหนึ่งซึ่งไม่ใหญ่นัก เมื่อนางก้าวขึ้นอยู่บนปราสาทแล้วยานก็หายไป ลูกสาวของแม่บัวใสคนนี้ตอนมีชีวิตอยู่ นางเป็นคนมีอารมณ์ดี อารมณ์เยือกเย็น ไม่ได้มาปฏิบัติธรรมที่วัด แต่ก็มีจิตใจงาม นางทำบุญน้อยในขณะที่มีชีวิตอยู่ เพียงแค่ได้ร่วมกับแม่ของนางทำบุญต่อเติมกุฏิหลังเก่าที่หลวงปู่คำแสนเคยอยู่แล้วหลวงปู่เปลี่ยนได้เข้าไปอยู่ต่อ ด้วยบุญอันนี้ทำให้นางได้อยู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ หลวงปู่เปลี่ยนได้ส่งกระแสจิตลอยผ่านไปยังวิมานอีกวิมานหนึ่ง ซึ่งมีนางฟ้านั่งดูพระพุทธรูปอยู่ในหอปราสาททอง ล้อมรอบด้วยสระบัวสีขาวและสีชมพู ตอนมีชีวิตอยู่นั้นนางฟ้าองค์นี้เคยสร้างมณฑปและสร้างพระพุทธรูปไว้ ซ้ำยังได้ขุดบ่อน้ำเล็กๆไว้เพียงบ่อเดียวในวัด แต่คนทั้งหลายที่เข้าไปในวัดนั้นได้ใช้น้ำนั้นกันอย่างทั่วถึง จึงเป็นการเพิ่มบุญให้แก่นางผู้ทำมากขึ้นไปอีก การที่นางฟ้านั่งจ้องพระพุทธรูปนั้น เพราะนางเพลิดเพลินในบุญกุศลของตน ที่ได้เคยสร้างพระพุทธรูปไว้เมื่อครั้งตอนมีชีวิตอยู่โลกมนุษย์ ทำให้หลังจากตายลงจึงได้มาอยู่ในหอปราสาทที่มีพระพุทธรูป เป็นการเสวยอารมณ์สุขในสวงสวรรค์ ด้วยเหตุฉะนี้องค์สมเด็จพระภควันสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงทรงกล่าวว่าพวกเทพบุตรเทพธิดามักพากันติดสุขในบุญ ไม่ยอมพิจารณาให้เห็นทุกข์ การภาวนาในสวงสวรรค์จึงไม่ก้าวหน้า ขณะที่หลวงปู่เปลี่ยนส่งกระแสจิตลอยผ่านไปยังภูมิที่สูงกว่านั้น ท่านก็ได้เจอกับเทพบุตรองค์หนึ่ง แต่งชุดสีขาว เหมือนกับผู้ชายอินเดีย เทพบุตรองค์นั้นได้เชื้อเชิญให้ท่านเข้าไปพักในวิมานโล่งๆของเขา ทำให้ท่านได้ทราบว่าสาเหตุที่วิมานโล่งเช่นนี้ เนื่องจากเมื่อครั้งที่เทพบุตรองค์นี้ยังเป็นมนุษย์ เขาได้ทำบุญสร้างศาลาไม่มีฝากั้นถวายแด่พระสงฆ์ แต่วิมานของเขานั้นก็ตั้งอยู่จุดสูงสุดของสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ทีเดียว เพราะสมัยมีชีวิตอยู่นั้น เขาเป็นคนมีจิตใจสะอาด อยากให้ทุกสิ่งสะอาด จึงได้ใส่ชุดสีขาวรักษาศีล และในใจก็อยากจะชำระจิตของตนให้ขาวดังผ้าที่ใส่นี้ด้วย ส่วนเทพบุตรและเทพธิดาองค์อื่นๆ ที่ยังมีจิตใจยึดติดอยู่ในสี ก็อยากให้เสื้อผ้าอาภรณ์ของตนมีสีสันตามความปรารถนาของแต่ละองค์ไป ซึ่งเสื้อผ้าอาภรณ์เหล่านั้นก็เปลี่ยนไปตามนั้น หลวงปู่เปลี่ยนเล่าต่อไปอีกว่า วันหนึ่งเวลาว่างๆ ท่านก็ได้กำหนดส่งกระแสจิตให้ลอยสูงขึ้นไป จนไปพบปราสาทหกชั้นหลังหนึ่ง มีเสาและหลังคาสีเขียว มองเห็นเทพธิดาองค์หนึ่งนั่งอยู่ในปราสาทตรงริมริม เรียกว่าได้แต่นั่งตรงริมริม คือไม่มีสิทธิ์เป็นเจ้าของได้เต็มที่ เพราะสมัยเป็นมนุษย์นางทำบุญไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย ชอบทำบุญแบบแอมแปะกับเขา จึงได้มีปราสาทร่วมกับเขา เจ้าของปราสาทตัวจริง เขายังไม่มา คือเขายังไม่ตายนั่นเอง เจ้าของปราสาทนั้นเขาทำบุญเต็มที่เสียสละเต็มที่ จึงมีกรรมสิทธิ์ในปราสาทนี้เต็มที่เช่นกัน หลวงปู่เปลี่ยนท่านได้เอ่ยถามเทพบุตรองค์หนึ่ง ซึ่งกำลังตกแต่งดอกบัวให้เป็นกำแพงรอบๆว่า ปราสาทหลังนี้ใครเป็นเจ้าของ จึงทราบว่าปราสาทหลังนี้เป็นของพ่อหนานศรีทน แม่บัวใส แม่บัวคำ กำนันเมา แม่แก้วและแม่ดี ซึ่งได้พากันทำบุญรื้อบ้านหลังเก่าแล้วเอามาสร้างศาลาโรงฉันที่วัดป่าอรัญญวิเวก ทั้งๆที่ไม้เก่าเป็นรูพรุนไปหมด แต่ก็ยังได้ปราสาทถึงหกชั้นในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ถ้าหากเป็นสวรรค์ชั้นยามาก็จะได้ปราสาทสูงกว่านี้อีก บุคคลใดก็ตามที่มาอยู่ในปราสาทบนสวงสวรรค์นั้น ถ้าเคยได้ทานอะไรไว้ก็จะได้ของสิ่งนั้น เช่นน้ำเสื้อผ้าผ้าห่มหรือว่าสิ่งของต่างๆ เพียงแต่นึกเอาก็ได้ หากไม่เคยให้ทานไว้ก็นึกไม่ออก จึงไม่ได้ของสิ่งนั้นเพราะเป็นของทิพย์ทั้งหมด การทำบุญกับพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนานั้น จะได้อานิสงส์ผลบุญมากเป็นร้อยเท่าพันทวี หลังจากงานก่อสร้างเจดีย์ที่วัดป่าอรัญญวิเวกเสร็จลง ด้วยน้ำพักน้ำแรงของญาติโยมผู้ใจบุญ มีแม่บัวใสเป็นต้น หลวงปู่เปลี่ยนได้ส่งกระแสจิตไปตรวจดูผลบุญของแม่บัวใสอีกครั้ง ครั้งนี้ท่านได้พบปราสาทหลังหนึ่ง เกิดอยู่ที่สวรรค์ชั้นยามา ลักษณะของปราสาทเป็นทรงจตุรมุข มียอดคล้ายเจดีย์ เหมือนที่วัดพระพุทธบาทตากผ้า ตัวปราสาทเป็นสีทองทั้งองค์ ข้างล่างสามารถอยู่ได้ ท่านได้พบกับเทพบุตรและเทพธิดาที่ปราสาทหลังนี้มากมาย ท่านจึงได้เอ่ยถามถึงเจ้าของปราสาท จึงทราบว่าเป็นของแม่บัวใส นอกจากนั้นท่านยังได้พบกับหลวงปู่คำแสน ซึ่งกำลังพาบริษัทบริวารเป็นร้อยๆคน มาบูชาเจดีย์ปราสาทของแม่บัวใสหลังนี้อีกด้วย อีกสี่วันต่อมา หลวงปู่เปลี่ยนได้ไปหาหลวงปู่คำแสนที่วัด และถามหลวงปู่ตรงๆว่า หลวงปู่ได้ขึ้นไปเที่ยวอยู่บนสวงสวรรค์หรือไม่ หลวงปู่ได้ตอบยืนยันว่าได้ไปที่เจดีย์ปราสาทของแม่บัวใสไง เรากับท่านก็ยังได้พบกันอยู่เลยนี่นา ยังมาถามอีก หลวงปู่คำแสนบอกว่าถ้าภาวนาเอาจิตไปถึงไหน ก็จะไปที่นั่น ถ้าคิดถึงสวรรค์ชั้นไหน ก็ย่อมเห็นสวรรค์ชั้นนั้น ถ้าถึงพรหมโลกก็จะเห็นกันในพรหมโลก ถ้าจิตของเรายังไม่ถึงนิพพาน เราก็จะยังไม่เห็นกันในนิพพาน การภาวนาของเราถึงไหนเราก็จะรู้เอง เราจะพบกันได้เอง ที่เราไปพบกันเห็นกันก็เพราะเป็นชั้นของผู้ปฏิบัติในภูมิจิตของตนของใคร เมื่อถึงชั้นไหน ภูมิจิตของคนนั้นก็จะถึงสวรรค์ชั้นนั้น จึงรับรองว่าจะให้คนอื่นพาไปไม่ได้ ถ้าปฏิบัติถึงก็จะเห็นตามชั้นของมันเอง ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง แม่บัวใสได้ถึงแก่กรรมลง หลวงปู่เปลี่ยนได้กำหนดส่งกระแสจิตไปดูที่ปราสาทจตุรมุขของแม่บัวใส ครั้งนี้ท่านได้เห็นบริเวณโดยรอบของปราสาท มีหญ้าอ่อนนุ่มเหมือนหญ้านวลน้อยสีทองขึ้นเต็มไปหมด มีแถวกุหลาบปลูกเรียงรายเป็นแถวสุดสายตา ขณะนั้นปรากฏมีเทพธิดานางหนึ่ง เดินลงมาจากปราสาทสีทอง นางแต่งกายด้วยชุดสีเขียว สวมเสื้อแขนทรงกระบอก ห่มผ้าสบายสีเขียวอ่อนๆ นางได้เข้ามากราบหลวงปู่เปลี่ยน พร้อมกับถามว่ามาเยี่ยมแม่หรือ หลวงปู่เปลี่ยนได้บอกให้เทพธิดานางนั้น เนรมิตกายเป็นแม่บัวใสครั้งตอนยังมีชีวิตอยู่บนโลกมนุษย์ให้ดู จึงแน่ใจว่าไม่ผิดตัว ท่านได้เอ่ยต่อว่าเทพธิดาบัวใส ว่าไม่เห็นลงไปเยี่ยมกันบ้างเลย นางเทพธิดาบัวใสตอบว่าบนสวงสวรรค์สุขสบายมากจึงไม่อยากจะไปไหน บนสวรรค์มีความสุขสบายเกินกว่าที่เคยคาดไว้ ทำให้เพลิดเพลินเจริญใจ จนลืมตัวลืมนึกถึงเรื่องยุ่งยากนานับประการที่เคยประสบพบมาบนโลกมนุษย์อย่างน่าแปลกประหลาด ถ้าลูกไม่ขึ้นมาให้เจอบนสวรรค์แม่คงยังไม่นึกถึงแน่นอน แม่บัวใสนี้สมัยที่มีชีวิตอยู่นางเปรียบเสมือนแม่อีกคนหนึ่งของหลวงปู่เปลี่ยนเลยทีเดียว นอกจากจะอุปถากหลวงปู่เปลี่ยนแล้วนางยังทำบุญสุนทานมากมาย เวลาไปวัดทุกวันพระนางจะมีดอกไม้ถือติดมือไปเป็นจำนวนมากและจะจัดหาน้ำปานะเลี้ยงพระเณรด้วย นอกจากนั้นนางยังเป็นคนพิถีพิถันในเรื่องความสะอาดความเป็นระเบียบความสวยงาม จะปัดกวาดดูแลวัดและสถานที่ให้เรียบร้อยตลอดเวลา นางเป็นคนที่มีจิตใจงดงามโอบอ้อมอารีถ้ามีคนจนไปวัดนางก็จะแจกเงินและเรียกให้มารับประทานข้าวปลาอาหารร่วมกัน เมื่อนางจะเดินทางไปทำบุญที่ใดก็จะมีผู้มาขอร่วมบุญด้วยเสมอ บางคนเห็นนางกำลังเตรียมของเพื่อจะทำบุญ ก็จะมอบเงินไว้ให้ร่วมทำบุญกับนาง บางคนถึงกับอธิษฐานขอเกิดเป็นลูกของนางเลยก็มี แม่บัวใสมีน้องสาวอยู่สองคนคือแม่บัวจันทร์และแม่บัวคำ แม่บัวจันทร์ชอบถือศีลเฉพาะวันพระเรียกว่าถืออุโบสถศีล เมื่อสิ้นชีวิตลงนางได้ไปสถิตอยู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ส่วนแม่บัวคำซึ่งเป็นน้องสาวอีกคนหนึ่งของแม่บัวใสนั้น นางได้ใส่บาตรและอุปถากหลวงปู่แหวนอยู่เป็นประจำ จนหลวงปู่แหวนย้ายไปอยู่ดอยแม่ปัง แม่บัวคำนี้ก็ยังคงตามไปอุปถากหลวงปู่แหวนอยู่เสมอ แต่ว่าแม่บัวคำนางเป็นคนโทสะจริตละความโกรธไม่ได้ใจคอชอบหงุดหงิดอยู่ตลอดเวลา ความโกรธความหงุดหงิดทำให้จิตของนางตกต่ำ หลังจากตายไปแล้วนางจึงได้ไปเกิดอยู่แค่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ซึ่งด้วยบุญของนางนั้นถ้าไม่ติดที่ตัวโกรธตัวหงุดหงิด เชื่อได้ว่านางได้ขึ้นสวรรค์ชั้นสูงยิ่งกว่านี้เป็นแน่ หลวงปู่เปลี่ยนเล่าเสริมอีกว่า ปกติเวลาเทพบุตรเทพธิดาจะจุติลงมาเกิดเป็นมนุษย์ ทุกองค์จะมีความตั้งใจว่าจะลงมาสร้างสมคุณงามความดีเพื่อยกภูมิจิตของตนให้สูงขึ้น แต่แล้วพอได้มาเกิดเป็นมนุษย์จริงๆก็มักจะลืมความตั้งใจของตนเสียซ้ำยังหลงไปในอบายมุขหลงไปสร้างแต่กรรมไม่ดี ไม่เห็นได้สร้างกรรมดีตามที่ตนได้ตั้งใจไว้ ที่เคยบอกว่าอยากจะยกภูมิจิตของตนให้สูงขึ้น แต่กลับต้องตกต่ำลงกว่าที่ตนเคยเป็นอยู่เสียอีก บนเมืองแมนแดนสวรรค์นั้นท่านว่าสุขทุกขณะจิต ส่วนผู้ทำบาปกรรมต้องดำดิ่งลงนรก ลำพังความร้อนจากไฟนรกก็แสนสาหัสอยู่แล้วไม่ต้องถูกลงทัณฑ์ทรมานชาวนรกก็พูดไม่ออกบอกไม่ถูกกันอยู่แล้ว ในนรกนั้นท่านก็ว่าเป็นทุกข์ไม่มีเวลาสุขเลยเป็นทุกข์ทุกขณะจิตนั่นเอง อุปมาดังคนเอาค้อนทุบพลาดโดนหัวแม่โป้งตนเองเข้าเต็มรัก ทุกข์ทรมานสาหัสจนลืมญาติทีเดียว เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆผู้รับชมรับฟัง โลกหลังความตายของผู้ทำบุญ ที่หลวงปู่เปลี่ยนได้ไปรู้ไปเห็นมา นี่แค่นำมาเล่าเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้น เล่าพอเป็นคติตัวอย่างทางดำเนิน เพื่อเพิ่มพูนศรัทธาของผู้ใฝ่บุญใฝ่ปฏิบัติ จะได้ไม่ท้อไม่ถอย แอดมินขอเป็นส่วนหนึ่งแห่งการเสริมกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่สละเวลาในการรับชมรับฟัง ก่อนจากกันใครที่ยังไม่กดติดตามช่องปู่ดอน station ก็ขอฝากให้ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ท้ายสุดนี้ขออำนวยอวยพรให้ผู้ฟังทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ ขอให้ได้บรรลุมรรคผลนิพพานโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคน วันนี้ลาทุกท่านไปด้วยคำว่าสวัสดีครับ